สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาอยู่กับผมฮอนโอเวอร์คอกนะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า พรุ่งนี้วันที่ สิบหก นะครับ พรุ่งนี้หวยออก ผมจะมาแนะนำวิธีการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างไรให้ถูกหวย แล้วก็ทำบุญวิธีไหนจะได้ผลเรื่องนี้เร็วที่สุดนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มอย่างแรกเลยคือ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างไรให้ถูกหวยนะครับ เมื่อเวลาเราไปที่วัดแล้ว เราทำบุญเสร็จแล้ว เรากราบพระเสร็จแล้ว วิธีการขอให้ขอแบบนี้ครับ อ่า แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นๆที่เราไปขอ ขอให้ลูกช้าง หรือตัวข้าพเจ้าเอ่ยชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็ขอตรงๆไปเลยว่า งวดนี้ลูกช้างขอให้ถูกหวยรวยหุ้น ใช้คำนี้ก็ได้ หรือว่าขอให้มีโชคมีลาภถูกหวย และลูกช้างจะนำเงินที่ถูกหวยมาทนุบำรุงซึ่งศาสนาพุทธสืบต่อไป หรือลูกช้างจะนำเงินมาเลี้ยงดูบุปการีต่อไป หรือลูกช้างจะนำบุญมาเพื่อต่อยอดสัมมาอาชีพสืบต่อไปนะครับ นี่เป็น keyword หลักๆเลยในการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่หลายๆคนไปถึงก็กราบกราบแล้วไม่รู้ขออะไรพูดพูดไม่ถูกนะครับ ให้ใช้วิธีนี้ในการพูดบอกท่าน แล้วก็เสร็จแล้วก็กรวดน้ำให้พระแม่ให้พระแม่ธรณีเป็นพยานต่อว่าเราได้มาทำบุญแล้วนะครับ ส่วนทำบุญอะไรบ้างล่ะที่จะเป็นสิ่งนำส่งสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เร็วที่สุดนะครับ มีอยู่ประมาณ เก้า วิธี สิบ วิธี วิธีแรกคือ รักษาศีลห้า ทุกท่านทำได้แล้วล่ะ คำว่าศีลคือคำว่าปกติ การรักษาศีลห้าเนี่ย ก็เราเราปฏิบัติทุกวัน สังเกตได้ดีคนที่ถูกหวยอ่ะ เป็นคนที่รักษาศีลนะ ส่วนมากนะครับ ไม่นับคนที่แบบโชคดีอะไรอย่างนั้นนะ <laughs> ส่วนข้อสองคือชำระหนี้สงฆ์ ค่าน้ำ ค่าไฟของวัด ส่วนมากเวลาเราไปในวัดเราจะเจอตู้บริจาคใช่ไหมครับ หลากหลาย มากมายหลากหลายไปหมดเลย ไอ้คำว่าชำระธรณีสงฆ์เป็นตัวสำคัญอย่างหนึ่ง ซึ่งจะทำให้เราถูกหวยได้ไวขึ้นนะครับ หยอด ยี่สิบ บาท หยอด สิบ บาท หยอด ห้า บาทตามกำลังทรัพย์เลยนะครับ เจอกี่ตู้ผมเรียงหยอดหมดเลยนะครับ แล้วก็อธิษฐานแบบเมื่อกี้ อ่า โอเค แล้วก็ถวายข้าวสาร อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าทำไมต้องเป็นข้าวสารนะครับ แต่มันจำเพราะว่าต้องเป็นข้าวสาร ถ้าเกิดตามความคิดผม ข้าวสารน่ะมันสามารถเก็บได้ เอามาหุงทีหลังก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นไปได้เหมือนกับการเก็บออมบุญไว้รอจังหวะที่เป็นบุญของเราก็อาจจะส่งผลเผื่อ เผื่อการถูกหวยได้นะครับ <laughs> ต่อไปก็คือบริจาคให้เด็กไร้ญาติ บริจาคให้ตามสถานเด็กกำพร้า สถานสงเคราะห์เด็กพิการ อันนี้ก็เป็นอีกอานิสงส์หนึ่งที่ น่าสนใจนะครับ ใครที่มีโอกาสได้ทำลองทำดูนะครับ แล้วก็ทำบุญถวายโลงศพทั่วไปอันเนี้ยสะเดาะเคราะห์สะเดาะโศกได้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำหนังสือธรรมะแจก อ่า เป็นการเผยแผ่คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไปได้อีกนะครับ แม่เป็นไงล่ะ แล้วก็ทำบุญปล่อยปลา ปล่อยปลาจะมีสูตรหลายสูตรที่ปล่อยนะครับ ปล่อยจำนวนตามวันเกิดบ้าง ปล่อยตามชนิดของปลาบ้าง สำหรับผมปล่อยได้หมดครับ ยกเว้นปลากระป๋องปล่อยไม่ได้นะครับ <laughs> โอเค แล้วก็ใส่น้ำมันตะเกียง นัยยะสำคัญของการใส่น้ำมันตะเกียงเนี่ยคือทำให้ชีวิตโชติช่วงชัชวาลประดุจดั่งเปลวเทียนนะครับ อ่า แล้วก็ถวายสังฆทานทั่วไป อันเนี้ยเป็นบุญที่หลากหลายมาก อันนี้ก็ไม่เฉพาะเจาะจงว่าต้องถูกหวยนะ ก็คือทำบุญให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้วก็ได้ ทำบุญเสริมอานิสงส์เสริมดวงชะตาให้เราเองก็ได้นะครับ เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเป็นวิธีการทำบุญอย่างไรให้ถูกหวย และจะพูดบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอย่างไร ให้ท่านไดเรกตรงหาเลยว่าอ่างวดนี้ผมขอนะครับ สามตัวตรงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อย่าลืมหมั่นเติมบุญ ทำความดี บุญกุศลเหล่านั้นแหละ อาจจะมาเป็นโชคลาภให้คุณ สำหรับผมคำว่าโชคลาภไม่ได้มีหวยอย่างเดียวนะครับ โชคลาภในการเดินทางปลอดภัย โชคลาภในการมีสุขภาพแข็งแรง โชคลาภในด้านหน้าที่การงานก็เป็นไปได้นะครับสำหรับวันนี้ผมฮอนโอเวอร์คล็อกเอาข้อความดีๆมาฝากเป็นหนึ่งบทความแล้วกันนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เรามาลุ้นกันว่าที่เราซื้อไปจะถูกหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ฮอนไปก่อน สวัสดีครับ